สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลัลลิต ป่าหวายค่ะนี่หนูกำลังทำปลูกต้นสะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่
เตรียมขวดน้ำแล้วก็เจาะรูแล้วก็ตัด
อือฮึ
เอาเชือกมา
ร้อย
ร้อย
โอเค ตักใส่ให้ยังไง ตักใส่ให้อะไร ให้เต็ม
ให้เต็มค่ะ
อ้าว
นี่เตรียมดินแล้ว
อือฮึ แล้วทำไง
จะก็เอา ต้น มาใส่
อ่ะ
ตรงรู เดี๋ยวจะเอาต้นมันไปเสียบ
อ้าว
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูซิ ไหนยื่นขึ้นมาดู โอ้นี่ปลูกอะไรเนี่ย
ต้นสะระแหน่ค่ะ
ต้นสะระแหน่โอเคนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ